สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องฟิโก้เดอะแฟตแซปัก นี่อยู่กับช่องฟิโก้เดอะแฟต นี่ ก็ ฟิโก้ถึงหายไปนาน ก็ เออดีว่าน่ะเหงาอ่ะ เมื่อวาน หายใช่ไหม นี่หายเพราะอะไร คือเสื้อ หายเพราะอะไร หายเพราะมาซื้อเสื้อเนี่ย
เต้นเต้นเต้น
สวัสดี
มันเกินนาทีหนึ่งหมดแล้ว
ถ้าใครไม่ได้กดติดตามช่องเรา กดติดตามกดไลค์กดแชร์ในช่องฟิโก้เดอะเฟสและฟิโก้แฟมิลี่และอีสานเมืองเหนือด้วยนะคะ แต่ว่าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ อย่าลืมไปดูคลิปด้วยนะ